เรียนรู้สิ่งนี้ได้สำเร็จก่อนใครในวัย 40 บวกค่ะ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ และอยากจะให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณต้องเรียนรู้สิ่งนี้ให้ได้ก่อนค่ะ คนส่วนใหญ่ว่างั้นเถอะนะคะ มักจะไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องเรื่องนี้ค่ะ เลยทำให้ชีวิตของเรานั้นตกอยู่ในวังวนรูปแบบเดิมๆนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะ เราจงเรียนรู้ที่จะรักตัวของเราเองให้มากขึ้นค่ะ เพราะการที่เรารักตัวเองให้มากนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเราขาขึ้นแน่นอนค่ะ แค่กลับมาชื่นชมตัวเองนะคะ และเวลาที่เราเห็นคนอื่นนะคะ เขาสำเร็จเขารุ่งเรือง เราก็จงยินดีกับเขาค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เรารักตัวเองมากพอ เราจะยุ่งและวุ่นวายอยู่กับเรื่องของตัวเราค่ะ ยุ่งและวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่เราต้องการนะคะ ถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเองโฟกัสที่ตัวของเราเองนะคะ และพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นโลกภายในโลกภายนอกนะคะ โลกภายในนั่นก็คือความคิดอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ จงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ให้มากที่สุดนะคะ กลับมาโฟกัสอยู่ที่ชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะเลือกแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเสพนะคะ ยิ่งยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ คุณต้องเลือกเสพสิ่งที่ดีนะคะ ดูซิว่าเอ๊ะคนสำเร็จในยุคนี้นะคะ มีมากมายเลยที่เขาออกมาแบ่งปันนะคะ เขาทำอะไรกันเขาถึงสำเร็จนะคะ ถึงแม้วันนี้ชีวิตของเราอาจจะยังอยู่ในอดีตนะคะ คืออยู่ในเลเวลเดิมๆนะคะ แต่ถ้าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้น เรากลับมาโฟกัสเรื่องของเรานะคะ ว่าจะทำยังไง เรียนรู้เรื่องอะไร และพัฒนาในด้านใดนะคะ ชีวิตของเราจะก้าวกระโดดไปในทิศทางที่เราปรารถนานะคะ วันนี้นะคะกลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองให้มากที่สุดนะคะ กลับมารักตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ชื่นชมยินดีกับตัวเองนะคะ และรวมถึงการชื่นชมยินดีกับผู้อื่นนะคะ อย่าที่จะรักผู้อื่น อย่าที่จะขอบคุณผู้อื่น แต่ไม่เคยกลับมารักและมาขอบคุณตัวเองนะคะ เลือกแต่สิ่งดีๆนะคะ ให้กับตัวคุณนะคะ เลือกเสพสิ่งดีๆนะคะ เลือกฟังนะคะ เลือกคิดนะคะ เลือกรู้สึกถึงแต่สิ่งที่ดี คิดดีพูดดีทำดีนะคะ เข้าตัวเองให้มากนะคะ เพราะรักตัวเองมากมายขนาดไหน เราก็ต้องเลือกแต่สิ่งที่ดี เราเป็นผู้เลือกนะคะ จงเลือกสิ่งที่เรามีความสุขค่ะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราก็จะสามารถส่งต่อสิ่งดีๆออกไปสู่ผู้คนและทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเอง เรียนรู้รักตัวเองให้มากขึ้น และชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างมากมายแบบก้าวกระโดดแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ